สวัสดียามเช้าๆนะครับช่วงเจ็ดโมงเช้านะครับ งานประจำทำนาอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็พามาอัปเดตคลิป ข้าวแปลงกขสี่สิบเก้านะครับ วันนี้หนึ่งร้อยหกวันนะครับผม ข้าวก็ยังออกรวงไม่หมดเลยนะครับออกรวงยังไม่สุดทุกรวงนะครับ เจอวิกฤตครับช่วงนี้ แปลงกขสี่สิบเก้านะครับแปลงนี้เก้าไร่นะครับผม นี่ครับข้าวตอนนี้ออกรวง เท่านี้แล้วนะครับ มาอัปเดตนะครับแปลงนี้นะครับ เก้าไร่นะครับตัวนี้ก็จะหว่าน ห่างจากอีกแปลงนะครับ ประมาณสองวันนะครับ วันนี้มาเติมน้ำนะครับผม เพิ่งมีเวลาตัดหญ้านะครับ มีเวลาตัดหญ้าแล้วก็มาเติมน้ำนะครับช่วงนี้ก็ข้าวกำลังโผล่นะครับก็กำลัง สร้างน้ำนมนะครับผมก็น้ำอย่าให้ขาดนะครับอากาศก็กลับมาร้อนนะครับ อากาศช่วงนี้ร้อนมากนะครับ อุณหภูมิตอนกลางวันสูงมากนะครับมันอากาศร้อนแล้วนะครับกขสี่สิบเก้าแปลงนี้นะครับก็ อายุหนึ่งร้อยหกวันแล้วนะครับสำหรับ วันนี้ นะครับ ก็ยัง ไม่ได้มาเก็บเชื้อราเพิ่มนะครับผมตอนนี้ก็มาอัปเดต ข้าวดูก่อนนะครับตอนนี้ยังออกรวง เรื่อยๆนะครับนี่ครับ ยังได้แค่นี้ครับผม หนึ่งร้อยหกวันแล้วนะครับ ก็ใบก็ มีเชื้อราบ้างนะครับผม ตรงนี้ไม่ค่อยได้มา ฉีดเชื้อราด้วยครับก็รอให้ข้าวออกรวงสุดนะครับ สลัดเกสรอีกสักหน่อยนะครับก็จะมาจัด เชื้อราป้องกันไว้อีกนะครับ กันเมล็ดด่างนะครับผม ก็ฤดูนี้ก็เป็น เหมือนจะทำง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะครับนาปังรอบนี้นะครับผม เจอปัญหาเยอะเหมือนกันนะครับ อย่างนี้ก็เจอปัญหาเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะ ข้าววัชพืชด้วยนะครับที่กำลังขึ้นบ้างแล้วก็หญ้านะครับ เจออากาศนะครับ อากาศเย็นหมอกลงเยอะนะครับ ช่วงหนึ่งครับทำให้ ข้าวยังออกรวงไม่สุดเลยครับ ถึงจะอากาศจะกลับมาปกติบ้างนะครับ อากาศเริ่มร้อนบ้างนะครับ ก็มาเติมน้ำนะครับ อย่าให้ข้าวขาดน้ำนะครับช่วงนี้ สร้างข้าวกำลังสร้าง ผลผลิตให้เรานะครับ สร้างน้ำนม ก็ยังสลัดเกสรไม่หมดนะครับ นะครับรวงข้าว หญ้าเยอะมากเหมือนกันนะครับแปลงนี้ครับ หว่านปุ๋ยสองรอบเหมือนกันครับหว่านปุ๋ยสองรอบแล้วก็กันเชื้อราช่วงข้าว ตั้งท้องนะครับไปรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าหว่านปุ๋ยรอบสามไม่ทันนะครับเราก็ตัดไปเป็น รอบที่สองนะครับอย่างที่บอกนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับผม ร้อยหกวันแล้วยังได้แค่นี้นะครับ ก็อายุเก็บเกี่ยวก็น่าจะยืดออกไปนะครับ น่าจะอยู่ที่ ร้อยสิบห้าวันขึ้นไปนะครับ ร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบวันนะครับวันเก็บเกี่ยวครับก็จะยืดไปครับกขสี่เก้าเนี่ยผมเคยเกี่ยวนะครับ อีกฤดูกาลหนึ่งครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าวันนะครับเกือบสี่เดือนพอดีนะครับผม สี่เดือนไม่ใช่ไม่สี่สี่เดือนกว่าๆเลยนะครับผม ร้อยยี่สิบเก้าวันครับเคยเคยเก็บเกี่ยวนะครับผลผลิตนะครับก็คือ ติดอากาศเย็นแบบนี้แหละครับ ก็โซนนี้จะจะนิยม ใส่กขสี่เก้านะครับเพราะว่า ทำง่ายนะครับ ทำง่ายแล้วก็ผลผลิตก็เยอะนะครับต่อไร่นะครับผม มาดูลักษณะครับของข้าวที่ อาจจะได้ผลผลิตนะครับ ก็สังเกตที่ บริเวณใบธงนะครับผม ถ้าใบธงนะครับตั้งตรงสมบูรณ์นะครับไม่มี โรคนะครับ อ่าอันนี้คือใบธงนะครับ ใบเขียวเข้มแล้วก็ ไม่มีลักษณะของเชื้อรานะครับ ไม่มีรอยแมลงหนอนกอกินนะครับนี่ครับ ข้าวก็จะออกรวงนะครับออกผลผลิตได้เยอะนะครับขึ้นอยู่กับใบธงนะครับเป็นตัวกำหนดเลยนะครับ เพราะงั้นรักษานะครับเรื่องโรคเรื่องแมลงนะครับหนอน นะครับสำหรับใบธงให้ดีนะครับผลผลิตแล้วก็จะออกมา ดีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกำหนดเป็นตัวชี้วัดคุณภาพของข้าวเลยนะครับ นี่ครับว่าข้าวจะน้ำหนักได้ไม่ได้ได้ผลผลิตเยอะต่อไร่ไหมอะไรครับขึ้นอยู่กับใบธงเลยนะครับ เพราะงั้นเราต้องรักษาให้เขาให้ดีนะครับการตัดใบตัดอะไรก็อย่ามาตัดตอนที่เขากำลัง ตั้งท้องนะครับอย่าตัดใบตอนที่ข้าวตั้งท้องนะครับสำหรับใครที่ ตัดใบข้าวนะครับ จริงๆก็ไม่แนะนำให้ตัดใบข้าวนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับแปลงกขสิบเก้าแปลงนี้นะครับ ก็อายุอยู่ที่ร้อยหกวันแล้วนะครับ ก็รวงข้าวเพิ่งได้แค่นี้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเช้านี้ครับผมก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ